อันนี้เราก็จะมาลองเล่นเกม Among Us นะครับผม <laughs> เห็นเขาฮิตกันนะฮะช่วงนี้ฮะ เห็นเขาเล่นมันมันมันน่าสนุกนะ เดี๋ยวต้องแต่ต้องมีเพื่อนด้วยเนาะ คือเราเล่นไม่เป็นนะผม อันนี้ผมเพิ่งเล่นเกมแรกนะ ผมเพิ่งเล่นครั้งแรก มันเล่นยังไงกันวะเนี่ย
J N J
เดี๋ยว อะไรวะ
J N J
เอาใหม่เอาใหม่ตั้งแต่ต้นเลยนะ
D ครับ D dog อะ
ดีด็อก
ครับ B โอเคครับ
ดีอะไรวะ
แตก
อะไรวะ ฮัลโหลเพื่อน ฮัลโหลเพื่อน เราเรายังได้แค่ตัว เรายังได้แค่ตัวดีเลยเพื่อน X
X B
B
J N J
J
J N J
โอเคครับ
กูได้เข้าไหมเนี่ย เอ้าไม่ถูก
North America เหรอครับ
ทำไมเข้าไม่ได้วะ
มีใครเข้าได้ไหมครับ
เฮ้ยทำไมทำไมเราเข้าทำไมเราเข้าไม่ได้อะเพื่อน <laughs> แค่เข้าเกมแรกยังเข้าไม่ได้เลย จะได้เล่นไหมเนี่ย
H T A X Q
K H T A X Q ครับ
อะไรวะ <laughs> ไม่ทันอีกแล้ว
โอเคครับ
เพื่อนเพื่อนขออีกรอบได้ไหมเพื่อน
ปรับมันจะมีขวาล่างปรับเป็น North America ครับ
ขวาล่าง อ๋อโอเคเขาว่าทำไมเข้าไม่ได้ thank you เพื่อน
โอเคครับ
X อะไรนะ
K
เอา
H T
โอเค <laughs> K T โอเค
อะไรนะครับ
ขอโค้ดอีกทีได้ไหมครับ
ได้ครับ
โอเคแล้วก็เข้าเกมมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วอันดับแรกคืออ่าภารกิจเราภารกิจเราทำยังไงวะ นี่เหรอ อ๋อแล้วกดตรงนี้ทำอะไรทำอะไรวะ อ๋อ เป็นกล้อง อ๋อ เป็นกล้อง มันเป็นกล้องทุกคน อย่านะเพื่อนใจเย็นนะ ต้องลุมว้าย ตื่นเอ่อเอ่ออันนี้คือยุทธทำไงวะ ไงวะ อ๋อ อ่า อ๋อ ย่า ไปครับผม แล้วก็เฮ้ยอยาอยาเดอยาเดอยาเด เราเจอคนตายแล้วครับผู้ชม
เจอศพที่ไหนครับ
เจอศพสีเหลืองสีเหลืองเนี่ย ห้องทำความสะอาดทำความสะอาดขวาบน
เห็นใครมั่งครับ
เห็นใครบ้างครับ
ผมเห็นสีเขียวเข้มกระดำครับ
เขียวเข้มกระดำครับ
สีเขียวเข้มอยู่ไหนครับตอนนั้น
ผมเดินลงมาก่อนสีดำครับ
โอเค
นาน
ผมผมเดินมาก่อน
แล้วสีเขียวก่อนจะเห็นสีดำสีเหลืองยังอยู่ไหม
สีเหลืองยังอยู่ครับตอนที่ผมเห็น
เชื่อได้ไหมครับ
ถ้าเชื่อไม่ได้ผมเอาสองคนออก
ถ้าเราเงียบๆอย่างนี้เราจะโดนฆ่าไปเลย
อย่า skip เลยครับ
skip ก่อนก็ได้ครับ
อย่าเลยเอาออกสองคนเลย
ไม่มีใครครับผม ก็เป็นการข้ามไปนะฮะ คิดว่า ผมคิดว่าผมคิดว่าใครทุกคน สีม่วง สีม่วงไม่น่าใช่นะ สีเขียวเนี่ยไม่แน่ <laughs> เอ๊ะเอ๊ะเฮ้ย อะไรวะ
ว่าไงครับ
อะไรเพื่อน
สีเขียว
เอาออกเถอะครับ
ว่าไงครับว่าไงครับ
ไม่ครับ
เอาสีดำออกก่อนเถอะครับแล้วเอาผมออกตามก็ได้
คุณแน่ใจคุณแน่ใจ
อย่างน้อยถ้าเหลือแค่ฆาตกรหนึ่งจะเล่นง่ายกว่านะครับ
ถ้าคุณแน่ใจผมก็ตามที่คุณบอกอะ
สีไหนครับผม
สีไหนครับผม
สีด
อ่ะตาม
ไว้ใจร้อยใจเลยครับ โอ้ยพวกพนักงานเลยอะเสียใจ
หลักฐานมีไม่มีไม่รู้ กดตามเพื่อนไปก่อนนะ <laughs> ใช่ไหมเฮ้ยอย่าเด้อใครเป็น ใครเป็นนะเราไม่ได้เป็นนะฮะ เราก็จะมาเอาตัวรอดนะฮะ ซึ่งเราเพิ่งเล่นนะทุกคนนะ เออ ก็เลยแบบเอ๊ะเพื่อนทำอะไร ทำ quest ครับผมไปทำ quest กันเออจะเกิดรักอะฮะอย่านะเพื่อน อย่านะไอเหลือง ใครวะ
เจอที่ไหน
ไวเกิน
ทางที่จะเดินไปห้องซ่อมไฟครับ
ทางที่เดินไปห้องไฟ
ยังไม่รู้เลยห้องซ่อมไฟอยู่ไหน
สงสัยใครไหมครับ
ำผมเห็นสีม่วงครับ
ใครเห็นสีม่วงเหรอครับ
เดินมาไม่เห็นเลยเห็นศพเลย report เลย
ใครเห็นสีม่วงเหรอเมื่อกี้
ของผมสีขาวตรงไอเนี่ยห้องดูดาวกับสีฟ้า
อ่าผมอยู่มุมขวาบนครับเพิ่งเดินลงมา
ผมอยู่กับสีเหลืองครับ
สีอะไรอยู่ขวาบนครับ
สีดำครับ
ใครบอกใครบอกอยู่ว่าสีเหลืองนะ
สีแดงครับ
กลาง
สีแดงเหรอ
ครับ
ตรงไหน
สีดำอยู่ขวาบน
อยู่ตรงไอ้ที่เป็นไอ้จรวดอะครับ
อ่า
อยู่หน้ายาน
จะวิ่งผ่านกันตรงนั้น ผมกำลังจะวิ่งไปที่ห้องไฟฟ้า แล้วทีเนี้ยไฟมันดับ ผมมองไม่เห็นอะไรเลยแต่ผมเห็นปุ่ม report ด้วย ผมไม่เห็นศพนะ ผมกำลังจะวิ่งเข้าห้องไฟอ่ะศพน่าจะอยู่แถวๆนั้น
มีใครวิ่งนำไปไหมครับ
อ้าว
เห็นก็ไม่เป็นไร
อันนี้ผมไม่เห็นนะ
ยังไงอะสรุปยังไงครับผม
skip เลยก็ได้ครับ ถ้าไม่รู้
<laughs> ยาสีดำสีดำตกใจ ว่า เราถ้าเกิดมันมืดๆอย่างเงี้ยคือคือต้องทำยังไงวะ อ๋อโอ้มันไม่มีลูกศรบอกนะคือเราต้องไปเองใช่ไหม อ๋อว้ายเฮ้ยสีเหลืองเดี๋ยวเนาะสีเหลืองอย่านะ สีเหลือง อย่า เราแยงไปหมดแล้ว ไว้ใจใครได้บ้างเนี่ยสีเหลืองน่าจะไว้ใจได้นะทุกคนนะ เพราะสีเหลืองเขาอยู่กับเราใช่ไหมตอนแรกอะ ไปเพื่อน ไปด้วยกันเพื่อน สีเหลือง ไปกับสีเหลืองอะเราจะไปกับสีเหลืองอะ มันเราจะไม่ตายนะ เพื่อน เว้ยตกใจ เห็นผ่านหน้ามาทุกคน คือต้องไปไหนเพื่อนเราต้องไปไหนทุกคน เว้ยอืมตกใจหมดได้อย่าดิตัวนี้สีเหลืองมันน่าจะไว้ใจได้เฮ้ยโคล่าเดี๋ยวเดี๋ยว สีขาวเดินติดกับสีม่วงทุกคน สีขาวเดินติดกับสีม่วง ผมว่าสีขาวกับสีม่วง สีเขียวอ่ะ สีขาวกับสีม่วง เฮ้ย
ผมจะบอกให้
เจอศพที่ไหนครับ
ศพอยู่ไหนอะ
ในห้องกล้องครับ
ห้องกล้องวงจรปิดเหรอ
ใช่ครับ
ผมจะบอกให้ว่าผมอะเจอผมเห็นในเนี่ยในชีพจรอะสีเขียวตายตายนานแล้วด้วย ตอนนี้ผมหาศพไม่เจอผมวิ่งไปที่ห้องเอ่อวาล์วน้ำอ่ะด้านซ้ายซ้ายสุดด้านล่างสุดซ้ายล่างสุด
อือฮึ
แล้วผมก็ ผมไม่เห็นใครเลยนอกจากสีแดงที่วิ่งแบบ ลงมาจากไหนไม่รู้วิ่งตามๆผมอยู่ เห็นแค่เนี้ย
งั้นฝั่งนั้นก็คนก็เห็นแต่สีแดงใช่ไหมครับฮัลโหลสีแดงทำอะไรครับ
แล้วผม
ผมผมก็เดินเดินกับสีเหลืองเหมือนเดิมครับ <laughs> แต่ว่าผมรู้สึกว่าเห็นสีขาวกับสีม่วงนี่จะเดินคู่กัน
ถ้าถ้าคุณบอกว่าสีขาวงั้นแสดงว่าสีแดงมั่วแล้วนะครับผมเพิ่งจะมาเจอสีม่วงตอนที่กดแล้วคุณจะบอกผมคู่กันได้ไงผมเพิ่งวิ่งมา
คุณ
ไม่แค่แค่เห็นเดินคู่กันแล้วตอนนั้นผมเดินผ่านคุณครับตอนนั้นอ่ะผมก็แค่สงสัยเฉยๆเห็นเดินคู่กันแบบบ่อยไง
อืม
เอาจริงป่ะผมมาสงสัยสีแดงเพราะว่าประตูปิดอัดหกหลายรอบด้วยแล้วอยู่คู่กันแล้วทีเนี้ยอย่างที่ผมบอกอ่ะคือก่อนก่อนที่ผมจะแยกตัวออกมาคนเดียวอ่ะผมเห็นชีพจรสีเขียวตายก่อนแล้วแล้วผมก็วิ่งที่ห้องวอน้ำแล้วก็มาเจอสีแดงวิ่งลงมาพอดีกดไปที่ห้องกล้องใช่ปะ เออ ผมก็คิดว่าสีแดงอาจจะฆ่าแล้วก็วิ่งลงมา
เดี๋ยว
ก็แดงครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะอันนี้สีไหนพูดนะอันนี้สีไหนพูด
สีเหลืองสีเหลือง
เดี๋ยวสีเหลือง เราเดินกันเองนะเราเดินกันเองนะ
คุณเดินคุณเดินกับผมหลังจากที่เขียวตายแล้วนะ
คุณอาจจะตื่นซึ้งใจอะไรก็ได้มั้ง
เอ้ย
เดี๋ยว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  สีเหลืองเราเดินกับเราเดินกันเองแล้วเราเราจะไปฆ่าใครตอนไหน
นายซื้อใจ
เฮ้ยแต่
สีเหลืองก็บอกอยู่
อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งโหวตนะอย่าเพิ่งโหวตผมแค่สงสัยแต่ว่า
แต่อันนี้ผมไม่ได้สงสัยสีเหลืองเลยนะแต่ผมเดินกับเขาจริงๆผมไม่ได้สงสัยใครเลย
แดงครับตั้งแต่สีแดงบอกว่าผมเดินกับสีม่วงตลอดผมเพิ่งจะมาเจอเขาตอนท้ายเกม
ใช่ครับผมเจอก่อนจะโหวตใช่ไหม
ใช่
จะไม่ว่าเดินสวนกับสีขาวหรือเปล่านะ
เพิ่งเพิ่งจะมาเจอสีสีม่วงตอนที่กดนิวเคลียร์อันนั้นคือเจอครั้งแรกไม่เคยเดินคู่กันเลย
อย่าเพิ่งโหวตสีแดงนะอย่าเพิ่งผมแค่สงสัย
ผมโหวตแล้ว เอาเก้าห้าผิดครับ
ผมกด skip ก่อนกันนะครับผม เรียบร้อยครับผมบินไปเรียบร้อยแล้วจ้า
บ๊ายบายจ้า
เรียบร้อยกลายเป็นศพอย่างสมบูรณ์แบบ <laughs> โอ้ทุกคนผมโดนรังแกทุกคน
อ่า